我们这辈老仔脖子上喜欢挂玉牌，香炉供台上摆，长大才开白黄牌。虔诚拜三拜，钱包里面多几百。易的是六合彩，难的是等合牌。来财。
เรียนนี้มันต้องรับข้อเสนอของผมแน่นอน
ใช่ครับเสี่ย โรงเรียนนี้แม่งจน แม่งต้องรับข้อเสนอของเสี่ยแน่นอน
ไงวะแต่สนุก
เออดิ เฮ้ย เห็นปะ
เออ นั่นดิมันทำที่อะไรวะ
เสียดินไก่ตุ้ยนี่หว่าที่คอร์รัปชันกันอะ
เดี๋ยวค่อยตามมาดูหน่อยเดี๋ยวดูแล้ว
เลขาเข้าเข้าถึงกี่โมงนะ
อีกห้านาทีถึงค่ะ ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับไปนั่งก่อนครับ ครับ คุณดูความสุขนะครับ วันนี้เป็นไงบ้าง
<laughs> วันนี้ผมมีข้อเสนอให้คุณ คุณต้องสนใจมันแน่นอน
ผมก็เห็นด้วยว่าคุณจะรับข้อเสนอนี้
ขายโรงเรียนให้กับผม และผมเป็นเบื้องหลัง หลังจากนั้นผมจะให้โบนัสคุณหลังจากที่คุณเพิ่มเกรดให้ลูกผมเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถ้าซื้อโรงเรียน ส่วนเนี่ยโบนัสของคุณ
ไม่ดีแน่เลย ถ้ามีคนรู้ว่าโรงเรียนเรารับเงินเพิ่มเกรดและมีพวกนักธุรกิจมาฟอกเงิน
ถ้าคนอื่นรู้โรงเรียนเราเสียชื่อเสียงแน่เลยว่ะ
ว่าเราดูก่อนเถอะว่ะผอเขาไม่น่าทำหรอกว่ะ ผอคนตีน
ถ้าเรารับเราก็จะมีเงิน และให้ลูกให้หญิงเที่ยว แต่ถ้ามีคนรู้ล่ะ
ผมมีสายจากนักเรียนว่าคุณนักธุรกิจฟอกเงิน ตอนนี้ผมมีหมายค้นขออนุญาตค้นหน่อยครับ
คุณมีความผิดจริงขออนุญาตจับตัวนะครับ
อย่ามาอย่ามา
ที่เขาว่าคุณรับเงินใต้โต๊ะ
อย่าครับ
แล้วขายโรงเรียนเพื่อให้นักธุรกิจมาทำงานเบื้องหลังจริงไหมครับ
ผมไม่ขอตอบครับ
จริงไหมครับจริงไหมจริงไหมครับ
ขอโทษที่ทำให้ผิดนะครับ ผมรู้ว่ามันผิด เพราะงั้นผมขอเซ็นกับโรงเรียนหน่อยครับ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคน ฉันรัก ฉันชอบเงิน การรับใต้โต๊ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้ว เพราะงั้นควรทำสิ่งที่ถูก นี่ช่วยโทรหาตำรวจกับนักข่าวด้วย
เลยค่ะ ตำรวจคะมาที่โรงเรียนภูโตวิทยาหน่อยค่ะ ตอนนี้มีนักการเมืองเอาเงินยัดใต้โต๊ะซื้อโรงเรียนค่ะ ขอนักข่าวด้วยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวจะรีบไปให้เร็วที่สุด
ว่าข้อเสนอนี้มันไม่ได้เลยนะครับ ผมคงรับไว้ไม่ได้หรอก ถึงโรงเรียนผมจะไม่มีตังค์แต่ก็มีจิตสำนึกนะครับ
เฮ้ย เงินเยอะขนาดนี้ มึงยังไม่เอาอีกเหรอ ได้ ไม่เอาก็ไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ กูดูกลับแล้วมากับพวกเราด้วย
เฮ้ย ผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำ
ผมไม่กินผมเลย
ผมไม่ได้
จับผมจะจับผม เดี๋ยวมากับพวกเราด้วยครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม ผมกำลังอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ เนื่องจากมีสายได้แจ้งทางตำรวจไปว่า มีนักการเมืองและนักธุรกิจ ชื่อดังได้พยายามยัดเงินใต้โต๊ะให้กับผอ แต่ท่านผอไม่ได้รับไว้ครับ ตอนนี้จับกุมไว้ได้แล้วนะครับ
ดีนะผอไม่รับไว้
เออพูดทำเราไว้เนี่ย เป็นเรื่องแน่เลยว่ะ
อย่างน้อยเราก็มั่นใจว่าในโรงเรียนเรามีคนดีอยู่บ้าง
บ๊ายบาย See you again
มึงไปทำคอร์รัปชันหาพ่อมึงเหรอวะ
ไอ้ควาย
ผมไม่เกี่ยวเลยไม่มีส่วนร่วมไม่มีส่วนร่วม
อย่ามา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 
ที่เขาว่าที่เขาว่าคุณรับเงินใต้โต๊ะแล้วขายโรงเรียนเพื่อ
ผมเป็นสายมาจากนักเรียนว่าคุณอ่ะให้นักให้ธุรกิจ ตอนเนี้ย อะไรวะ
อะไรนะ
ผมอะไรนะ ผมอยากให้คุณขายโรงเรียนให้กับผม และหลังจากนั้นให้ผมเป็นเบื้องหลัง และผมจะให้โบนัสคุณหลังจากที่คุณเพิ่มเกรดให้ลูกของผม
เอาใหม่พวกเยี่ยนี่มาดีเลย
คุณดูความสุขนะครับ วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ผมมีข้อเสนอให้คุณ
ลืมหัวเราะ ถอดแว่นก็ลืม
ขาเขาเขาบอกมากี่โมงนะ
ตอนนี้ ที่หนึ่งถึง
เขียนกันวะเนี่ย
แล้วไม่ไหวแล้ว
มึงก็เดินมาแล้วโว้ยอีกห้านาทีหนึ่งมึงไม่ได้หรอ
เอาไปเอาไป
คือไปเห็นคนเดียวแต่แม่ก็เห็น
น้องสาวคนนั้นสวยจังเลยครับ น้องสาวคนนั้นสวยมากเลยครับดูดิ
อ่ายังไปเปิดไปสอบแฟนมึง